สวัสดีครับ ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เรามาอัปเดตนะครับ เกี่ยวกับมาตรการอ่าของพ่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังนะครับ ซึ่งล่าสุดนายพิชัยนะครับ รมว.พาณิชย์ ก็ได้เปิดเผยเพื่อแก้ไขปัญหาราคามันสำปะหลังนะครับ ตนจึงได้สั่งการไปยังกรมการค้าภายในและกรมการค้าต่างประเทศให้เร่งช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่มันนะครับ ในหลายมาตรการ ทั้งยังได้เร่งประสานให้ทางการจีนเข้ามาช่วยรับซื้อผลผลิตจากมันสำปะหลังเป็นการเร่งด่วน พร้อมขอให้สมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทยเพิ่มจำนวนรับซื้อมันเส้น และสั่งให้การทูตของพาณิชย์นะครับ หาตลาดล่วงหน้าด้วย เน้นเปิดตลาดใหม่ให้แก่ผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังนะครับ รมว.พาณิชย์ได้กล่าวว่าขณะเดียวกันสัปดาห์หน้าช่วงประมาณก่อนปีใหม่นะครับ กรมการค้าภายในได้เตรียมงบประมาณกองทุนรวมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังนะครับ สำหรับโครงการชะลอการเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด เพื่อให้เกษตรกรชะลอการเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังไปก่อน ในช่วงที่ผลผลิตกำลังออกสู่ตลาดมาก สนับสนุนให้ใช้สินเชื่อจากธกสและรัฐบาลจะรับภาระดอกเบี้ยให้ส่วนหนึ่งนะครับ รวมทั้งให้เตรียมหารือร่วมกับสมาคมมันสำปะหลังทั้ง สี่ สมาคม กลุ่มผู้ประกอบการอาหารสัตว์ ผู้เลี้ยงสุกร เพื่อให้ผู้ผลิตอาหารสัตว์ หรือผู้เลี้ยงปศุสัตว์นะครับ ช่วยดูดซับปริมาณมันสำปะหลังในประเทศ ผลักดันการใช้มันเส้นในประเทศในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ ปริมาณไม่น้อยกว่า ห้าแสน ตันนะครับ ซึ่งมากกว่าปริมาณการใช้ในอดีตที่ผ่านมา ในส่วนของกรมการค้าต่างประเทศได้เร่งเดินหน้าขยายตลาดส่งออกมันสำปะหลังไปต่างประเทศ โดยมีการหารือร่วมกับสมาคมผู้ส่งออกมันสำปะหลังอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเมื่อวันที่ สี่ แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ได้หาแนวทางการจัดกิจกรรมขยายตลาดร่วมกัน พร้อมกำหนดตลาดเป้าหมายที่มีศักยภาพในการนำเข้ามันสำปะหลังเพิ่มเติม อาทินะครับ เม็กซิโก ฟิลิปปินส์ หรืออินโดนีเซีย รวมทั้งให้เร่งพัฒนาผลิตภัณฑ์ อ่า รูปแบบใหม่เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มแก่การส่งออกการค้านะครับ ทั้งยังมีแผนงานจัดกิจกรรมขยายตลาดมันสำปะหลังร่วมกับภาคเอกชนเช่นที่จีนระหว่างวันที่ ห้าถึงเก้า มกราคมปี หกแปด นะครับ จะนำคณะเดินทางทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ ไปจัดกิจกรรมขยายตลาดผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยในอุตสาหกรรมชั้นปลายที่มีศักยภาพต่างๆที่หลากหลายณนครเซี่ยงไฮ้และนครเฉิงตูคาดว่าจะสามารถสร้างความต้องการล่วงหน้าในตลาดก่อนเทศกาลตรุษจีนนะครับให้แก่ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมมันสำปะหลังไทยได้มากกว่า หนึ่ง ล้านตันและเร่งผลักดันผลผลิตมันสำปะหลังสู่ตลาดจีนสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่นานะครับตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาก็ได้รับเงินเยียวยาไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับแอดมินก็ต้องขอแสดงความดีใจกันด้วยนะครับทุกผู้ทุกคนนะครับเอาละครับหากว่าท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดสำหรับการอัปเดตข่าวสารชาวไร่มันสำปะหลังกับแอดมินเกษตรกรทันข่าวก็มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ